Lesson twenty-five. Lesson twenty-five. ยุง ลิง มีด ยอ อุ งอ ยุง ลอ อิ งอ ลิง มอ อี ดอ มีด ยุง ลิง มีด งอ อา นอ งาน พาน พอ อา นอ พาน งอ อา มอ งาม ชออ่า sorry ชาม ชอ อามอ ชาม พอพาย พอ อายอ พาย ยาย ยอ อายอ ยาย ยาว ยอ อา วอ ยาว ลาก ลอ อา กอ ลาก พาด พอ อา ดอ พาด ราด รอ อา ดอ ราด ลาด ลอ อา ดอ ลาด ราบ รอ อา บอ ราบ พิง พอ อี งอ พิง ยิง ยอ อี งอ ยิง ลิง ลอ อี งอ ลิง คิด คอ อี ดอ คิด ริบ รอ อี บอ ริบ คีม คอ อี มอ คีม ซีก ซอ อี กอ ซีก มีด มอ อี ดอ มีด รีด รอ อี ดอ รีด รีบ รออี บอ รีบ รีบ ลอ อี บอ รีบ นึก นออึ กอ นึก ยืม ยอ อือ มอ ยืม มืด มออือดอ มืด คืบ คอ อือ บอ คืบ ซุง ซอ อุ งอ ซุง ยุง ยอ อุ งอ ยุง ลอ อุ งอ ลุง ทุน ทอ อุ นอ ทุน คุย คอ อุ ยอ คุย งาน พาน งาม ชาม พาย ยาย ยาว ลาก พาด ราด ลาด ราบ พิง ยิง ลิง คิด ริบ คีม ซีก มีด รีด รีบ ลีบ นึก ยืน ยืม มืด คืบ ซุง ยุง ลุง ทุน คุย